เข็มขัดอันเนี้ยครับเข็มขัดเขาเรียกว่าเข็มขัดอะไรครับแม่
ฮะ
เข็มขัดเขาเรียกว่าเข็มขัดอะไรครับ
อันไหนอ่ะ
ครับ
เป็น เงินค่ะเป็น
เข็มขัดเงิน
อ่าค่ะ
ที่ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับอะไรนะเรื่องเล่า ปรัมปราที่ว่านางฟ้ามายังโลกมนุษย์
เออเออเออนางฟ้านางลอยเงินนางฟ้านางลอยเงินค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนางรอดมันเฮิงค่ะ
นาง
เออนางรอด
อ๋อที่ไปว่าเป็นนางฟ้ามาเที่ยวโลกมนุษย์แล้วทีนี้มาติดอะไรบ่วงพานใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็น ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเป็นชนเผ่าดาราอั้งอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเข็มขัดอันนี้มัน ก็คือเป็นเข็มขัดของชนเผ่าเนาะครับ
ค่ะ
อ๋อ วันนี้เขามีงานบุญนะครับแม่
ค่ะมีงานบุญค่ะ
อืมเดี๋ยวแม่ไปที่วัดนะครับ
ค่ะไป
โอเคครับ
เดี๋ยวก็ไปวัดค่ะ
ครับ
กาลครั้งหนึ่งมีนางฟ้าลงมาเที่ยวยังโลกมนุษย์ ชื่อว่านางลอยเงิน นางลอยเงินได้เที่ยวเล่นจนมาเจอแหล่งน้ำแห่งหนึ่งในโลกมนุษย์ จึงได้ลงไปอาบน้ำและได้พลาดท่าไปเจอติดกับดักนายพรานของชาวมูเซอร์ นายพรานจึงได้ใช้บ่วงหวายมัดนางฟ้าไว้ เพื่อไม่ให้นางฟ้าหนีกลับไปยังสวรรค์ จึงเป็นที่มาของตำนานเรื่องเล่า บนความเชื่อแต่โบราณว่าหญิงสาวชาวบ้านในเผ่าดาราอั้งคือผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากเหล่านางฟ้าบนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่มาของชุดแต่งกายประจำเผ่าดาราอั้ง เป็นเรื่องเล่าที่สืบขานกันมาจากอดีตสู่ปัจจุบัน กับที่นี่หมู่บ้านนอแลบนดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ